hotsia.com พานั่งเรือสองตอนเล่นนะครับ อยู่ที่บ้านระกาศ อำเภอบางบ่อสมุทรปราการ ตอนนี้ถึงวัดบ้านระกาศเรียบร้อยแล้ว
สามคนแหละ